เมื่อก่อนเคยคิดนะคุณต้นว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องขับรถเองเงี้ยรถมันสามารถจะพาเราไปไหนมาไหนได้เองคงจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะแต่ปัจจุบันตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วใช่ไหม ฝันกลายเป็นจริงสุดยอด
ใช่แล้วนะครับแปลว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันขับเคลื่อนตลอดเวลานะแล้วเราก็ไม่รู้เลยแหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้านะครับไม่แน่ใจว่าอีกหน่อยนึงเนี่ยอาจจะเป็นแบบในหนังอันนี้ก็ได้
อืม ใช่
Star Trek ที่มันมีเครื่องส่งย้ายมวลสารนะบีมเราจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งได้ในพริบตา
อ่า
เท่ไปเลยนะ
อันนี้คงอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะ <laughs> ว่าจะเกิดขึ้นได้จริง <laughs> เออแต่ถ้ามันก็อย่างนั้นก็ดีนะ
ถูกไหมครับ
ไอ้เรื่องรถติดนี่คือแบบว่า bye bye เลยนะคะ say goodbye กันไปเลยไม่มีรถติดเพราะว่าเราจะเปลี่ยนถ่ายมวลสาร
ใช่ไหมครับแต่ว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้กันก่อนดีกว่านะมันไม่ได้เป็นการเกริ่นเข้าช่วงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าช่วง
เอา เอาอันนี้ก่อน
X-Ray เนี่ยเป็นเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับเท่านั้นครับ
อืม โอเคค่ะไปชมกันเลยค่ะ ช่วง X-Ray สนับสนุนโดย Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง ชุดหุ้มเบาะรถยนต์ หรูหราเนียนเข้ารูป คุณภาพเหนือราคา ต้อง Master M
ยานยนต์ไร้คนขับ Autonomous Vehicle หรือ Driverless Vehicle ที่สามารถตอบโต้กับผู้ขับขี่ และวิ่งได้เองโดยผู้ขับขี่ไม่ต้องควบคุม ไม่ได้มีแต่ในภาพยนตร์เท่านั้น ทุกวันนี้เทคโนโลยีบางส่วนของยานยนต์ไร้คนขับ ได้แทรกเข้ามาในรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ หรือระบบควบคุมความเร็วแบบปรับอัตโนมัติ สัมพันธ์กับการจราจรเบื้องหน้า หรือ Adaptive Cruise Control ที่สามารถเร่งและชะลอความเร็วได้ด้วยตัวเอง ขณะขับขี่อยู่บนทางหลวง แนวคิดเรื่องรถยนต์ที่ไร้คนขับ มีการริเริ่มคิดค้นวิจัยกันมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่2และพัฒนาเทคโนโลยีมาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งปัจจุบันใช้เทคโนโลยีล้ำยุคสารพัดชนิดทำงานร่วมกัน โดยหลายรัฐในสหรัฐอเมริกา และในยุโรปบางประเทศ อนุญาตให้ยานยนต์ไร้คนขับ สามารถจดทะเบียนได้ เริ่มครั้งแรกที่มลรัฐเนวาดา รถยนต์ไร้คนขับ จะได้รับแผ่นป้ายทะเบียนพิเศษสีแดง พร้อมสัญลักษณ์ Infinity เพื่อเป็นเครื่องหมายเตือน ให้คนอื่นรับรู้ว่าคันนี้เป็นยานยนต์ไร้คนขับ หน่วยงานการจัดการความปลอดภัยด้านการจราจรทางหลวงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา หรือ National Highway Traffic Safety Administration ได้จัดระดับและให้นิยามยานพาหนะอัตโนมัติไว้ดังนี้ ระดับ 0 ผู้ขับขี่ต้องควบคุมรถยนต์ตลอดเวลา ซึ่งทุกวันนี้แทบไม่มีรถยนต์รุ่นใหม่คันใดอยู่ในระดับนี้อีกแล้ว ระดับ 1 ระบบควบคุมการเคลื่อนที่ของรถ ทำงานอิสระแยกจากกัน อาทิ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบเบรกอัตโนมัติ ระดับ 2 ระบบควบคุมทำงานร่วมกันอย่างน้อย 2 ระบบ อาทิ ระบบควบคุมความเร็วแบบปรับอัตโนมัติ สัมพันธ์กับการจราจรเบื้องหน้า ทำงานร่วมกับระบบควบคุมให้รถวิ่งอยู่ในเลน ระดับ 3 ผู้ขับขี่สามารถปล่อยให้รถยนต์ทำหน้าที่ของมันอย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเลย แต่หากจำเป็นก็สามารถเข้าไปควบคุมการขับขี่ได้ ระดับ 4 ยานพาหนะสามารถทำงานได้ด้วยตัวเองอย่างปลอดภัยตลอดการเดินทาง โดยผู้ขับไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมในการขับขี่เลย หมายความรวมไปถึงการวิ่งเองโดยไม่มีผู้ควบคุม เช่นกรณีรถยนต์ทดลองของ Volvo Drive Me Project ที่สามารถวิ่งไปหาที่จอดเองได้ หรือรถยนต์ชัตเทิลในสนามบินฮีทโธรว์ของกรุงลอนดอน จะเห็นได้ว่าเราได้ผ่านยุคของเทคโนโลยีระดับที่ 2 ไปแล้ว รถยนต์หลายรุ่นเข้าสู่ระดับที่ 3 และกำลังพัฒนาเพื่อให้ใช้งานได้ระดับ 3 อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อาทิ ระบบช่วยจอดขนานของ Ford ที่รถจะถอยและหมุนพวงมาลัยเอง แต่ผู้ขับต้องควบคุมแป้นเบรก เรียกว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ แต่อุ่นใจกว่า หากเกิดเหตุฉุกเฉินยังเบรกได้ทันด้วยตัวเอง การเกิดขึ้นของยานยนต์ไร้คนขับระดับที่ 3 และ 4 ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของเทคโนโลยีสารพัดชนิด ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ โซนาร์ เลเซอร์ สแกนเนอร์ กล้องวิดีโอแบบ 3 มิติ กล้องอินฟราเรด แผนที่ความละเอียดสูงที่ทำงานร่วมกับสัญญาณดาวเทียม ระบบสื่อสารระหว่างยานพาหนะกับสภาพแวดล้อม โดยมีบริษัทชั้นนำของโลกจำนวนไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็น Google General Motors Ford Mercedes-Benz Volkswagen Audi Nissan Toyota และ BMW ได้ทดสอบอย่างจริงจังทั้งในการจราจรที่หนาแน่น ไปจนถึงการเดินทางด้วยความเร็วสูงบนทางหลวง และทางภูเขาสูงชัน โดยในปี 2012 Google ประกาศว่า ยานยนต์ไร้คนขับของเขา วิ่งได้ระยะทางรวม 480,000 กิโลเมตร โดยไม่เกิดอุบัติเหตุเลยครับ